สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมมาอยู่กับเกม Forsaken ครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวหนีผีคล้ายๆกับ Pillar Chase ครับแต่เป็นตัว Roblox Classic มาไล่เราแทน ซึ่งฆาตกรกับผู้เล่นส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยจะเป็นตัวจาก Roblox แต่ว่าไม่นับเจสัน เจสันไม่ได้อยู่ใน Roblox อย่างเช่นครูคิดนะครับครูคิดเป็น creepypasta ของ Roblox ที่เป็นแฮกเกอร์ หรือว่าเอ้ยเดี๋ยวนะ ครูคิดน่าจะมีอยู่จริงเป็นแฮกเกอร์1คูณ1คูณ1อันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่าเป็น Roblox เหมือนกัน จอห์นโดผมก็ไม่รู้ แต่ก็เป็น Roblox เหมือนกัน ส่วน Survival เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราคุ้นหน้ากันดีอย่าง Builder Man ที่สร้างปราสาท Roblox มี Noob มีเกต1337 ส่วนตัวนี้ใครไม่รู้ แล้วก็ Pizza Man อันนี้ใครไม่รู้ อันนี้เชเลสกี้น่าจะรู้กันอยู่แล้ว คนกินไก่นะครับ ก็เกมนี้คล้ายๆกับ Pillar Chase แต่เป็นตัว Roblox เหมือนที่ผมพูดไปก็เกมจะเริ่มในอีก 4 3 2 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตรียมพบเลย ซึ่งวันนี้ผมมากับเพื่อนคนหนึ่งนะครับ คืออาแฮมอุ้ย
ครับผมครับผม
ครูคิด
ลงมาก็เจอคุณเลย
ผมเล่น two time ผมเล่น two time
ผมมาคาริ
เฮ้ยเจอครูคิด
โอ้โหคนหนึ่งเกรียนเลย
quest ใช่ระหว่างที่เราหนีผีเรามี quest ได้ทำด้วย ซึ่ง quest ของด่านนี้ก็คือ เก็บรูป ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเก็บรูปหรือเปล่า แต่ว่าพอเก็บปุ๊บมันกลายเป็นสีเขียว
ไม่โดน
นี่ครูคิดนะครับ ผมไม่ต้องสนใจเพราะว่าเขาน่าจะไล่แค่คนเดียว นี่ two time เพิ่งเวล3เอ้ย บ็อกซี่โคลาระหว่างไอเกมนี้ยังเป็นเวอร์ชั่นอัลฟาอยู่ครับ ถ้าดูจากหน้าเกมนะเนี่ยหน้าเกมคืออัลฟาเกมยังอยู่ขั้นอัลฟาอยู่ผีมันน้อย Survival ก็น้อย ระบบเกมก็อาจจะดูดีอยู่นะตอนนี้ แล้วถ้าเกิดผมอยากรู้ว่าตัวเต็มมันจะ Survival เยอะขนาดไหน
ทำไมเกลือจังเลยโอเคได้ละ
อ้าว V2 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 Holy shit
กูอยู่ไหนน่ะกูอยู่ไหนเนี่ย
โอเคครับเราอยู่ตรงหลังอะเราอยู่ตรง Bravo
เออโอ้ย
เฮ้ย
เจอวินโดนไล่
เจอเกตที่โคตรแหลก แล้วก็ตาย ทำไมตุนต้องเล่นตัวแกมบิ้งมันกาก
ครับอยากเล่นไงโผอยากเล่นโอ้ย
ฮ่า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 
ยิงไม่โดนอ่ะ
บ็อกซี่โคล่าเก็บอีกได้ไหมไม่ได้แย่ว่ะ
ยิงเลยนะ
เตรียมพร้อมวิ่งเลย
ทำไมไม่ล้าง3 นาที
เขาฆ่าเร็วมั้ง
เออ ไอ้ครูคิดแม่งวิ่งเร็วอยู่ละ
กูคิดมันตัวขี้โกง
จริง ตัวถูกสุดโกงสุดโอ้โห
อุ้ยมันเห็นเราได้ไงอะฮะ มันรู้ด้วย
วิ่งลงไปข้างล่างดีกว่า
หลายกาจไม่เบา
โอ้ใครเข้ามานี่เล็กเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว Keep up I'm too fast I'm too fast boy check what
เล็ก
โน เว
going on ก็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 
โนเว โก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 
เฮ้ย
เอาว่ะกูเล่น Forsaken
อัดคลิปอยู่นะเนี่ย
จริงจริงจริง
ด้วยโอ้โห
ต้องเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเลยเรียกเข้ามาเลย
กูน้องโห
มีเพื่อนเพิ่มมีเพื่อนเพิ่ม
คลิปดองเหรอพวก
ไม่ได้ห้ามพูดดิ
คลิปนี้แหละคลิปวันนี้แหละวันนี้ไม่มีคลิปดองต้องลงวันนี้
เออทีเลยเนี่ยกีตาร์สุดเลยโอ้โหกีตาร์ อเล็กเอ็กซ์ไซส์แล้ว
อุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับ
อุ้ย อะไรอ่ะตีเข้าโอ้โหตีเข้ากำแพง
โอลี่ชีตแล้วเราแปลงร่างเป็นเฟส
จะตีเข้า
เฮ้ย
สองเนี่ยฮะ
กำแพง
อะไรอ่ะ
สับร่างเป็นยังไง
เดี๋ยวเลย
มันบังคับแปลงร่างเฟสสองเหรอ
กูสับร่างมาเดี๋ยวเรา spoil ให้เดี๋ยวเราบอกไว้นะ
กูอาจจะโดนก้อนหินจาก 1,000 เมตรก็ได้นะเว้ยใครจะรู้
มา หาตาไปคลิปเนี่ย
ตะกี้แม่งตะกี้ครูกีตีข้ามกำแพง
เนี่ยโคตรดำ โคตรดำ นาซ่าเนี่ย
หนีหนี
นักซ่าเข้ามา
โอ้โห
หนีหนีหนี
ตั้งนานแล้วเดียวเลย
โอ้โหมันวิ่งตามกูอย่างเร็วอ่ะกูมันดักหน้ากูมันดักหน้าวิ่งวิ่งวิ่งกลับวิ่งกลับ
มันแอส โซแฟร์เลยมันตีพลาดมันตีพลาด
ตีเบ้ามันตีเบ้า
มันตีเราโดนเนี่ยมันว่าวตรงไหนกัน
ไปลูกน้องลูกน้องลูกน้อง ระวังกูระวังมันวิ่งตามกูตายแล้ว
ดูดิวิ่ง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 เร็วเลยอ่ะ
มันปาไป
กูต้องจูเว้ยกูต้องจูเหมือนเดิมเว้ย
หนี เอาอะไรกูจูไปไหนโอเคกูมันหลงทางแล้ว
กูต้อง
วิ่งสวนผู้วิ่งสวนผู้วิ่งสวนก็ได้
กูมันหลง กูมันหลงกูมันหลงกูมันหลงแล้ว หลงแล้วกูเอ้ามันจะเห็นเองละ
มาแล้ว
มันดักมันดักวะมันดักวะ
ปวด
มันดักทางนี้กูโอเค
อะไรพูด
วิ่ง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 มันวิ่งดักมันวิ่งดักเออโอเค
โอ้โอ้ยมันแม่นโคตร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 แม่น
วิ่งดักมันวิ่งดักกูมันวิ่งดัก
กูระวังระวัง
พี่พี่
ตายแล้ว
พี่จะ
ระวัง
อ่
ตาย
โอ้ย
าไม่รอด
อ่า
เอ็ม
โอ้คือโคตรขี้โกง
ห่างคู่ละ
ทูทางมันบังคับ
ครับ
เรา
แปลงร่างเหรอ
ฮะ
มันบังคับแปลงร่างเหรอ
ได้ทูทางมีตาจำกัด
วีเดอร์แมนเลย
ไม่โคตรถูทามเลย
เรื่อง
กูนะกู
สาม
ตัว
เออ
สองเวลาสองเวลา
ไหนวิ่งเร็วสุดวะ
สองเวลาไปพูดสองเวลา
speed 24
อย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอะไร
speed 24 speed 24
เติมมีคนแอบมัน
เอา ทำไมถ้ามันไม่โหลดอ่ะ
speed 24
ถ้ามันไม่โหลด
speed 24
อย่างนี้ต้อง เลย ถ้าไม่โหลดใช่ไหมเออไอ้ตัวมึงดูดินะกูไม่โหลดไอ้สัส
อ๋อวิ่ง 24 หมดไม่ว่าตัวอะไรก็วิ่ง 24
ไม่รู้อะไรอ่ะ ก็ใช้ท่าอยู่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ละ
เนี่ย
รอบนี้เล่นเกตกันบ้างดีกว่านะครับ
ไอ้แม่งเก่ง
อะไร
เลย
จัดอ่ะ
เล่นตัวโปรดเล่นตัวโปรด มี skin Ultra Q ด้วยแต่ไม่ใช้
อ๋อ
ไอ้นั่นไม่เป็นเลยไงมาดิเฮ้ย
I am always your head ไม่ใช่ละ
ไอเอาวิง
จอห์นโด จอห์นโด
แต่
I N is now
โอ้ยกระตุกไอ้เหี้ยโอ้ย
ไม่โหลด
ไม่ได้ quest อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
ไม่โหลดดิ
สวัสดีครับคุณพี่ ทำอะไรกันเหรอ
ไม่โหลดไม่โหลดไอ้เหี้ยไม่โหลด
เฮ้ยเจอ
เอาติดไอ้เหี้ยเอาสวัสดีพี่สวัสดีครับพี่บัวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวคนไม่โหลดไอ้เหี้ย
สวัสดีครับไม่ตีไง
แป๊บนึง
ไม่ตีไงไปไหนเนี่ย
เสียงก่อน
เรียบร้อยแยกต่อหน้าตาฮ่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 าใครไม่รู้แต่แยกบ็อกซี่โคล่า
โอ้
ผมกำลังสร้างป้อมปืนตึง
I'm always your head
I N is now
อย่าขยับอย่าขยับ
เจอคนตั้งป้อมปืน เจอคนตั้งป้อมปืนหรือเปล่า
อะไร
เหมือนกูได้เสียงโด
นี่ว้าว
สวัสดีให้โหลกาดเหรือ
เจอเจอทูไทม์นะซับบอย
ฮัลโหล ฮัลโหล
นี่ใครเนี่ยเราซับบอยกับบุ๊ค
ฮัลโหล ครับพี่
Dispenser going up.
ไปไหนครับพี่เล็ก
เซนติโก้นะครับ
ไม่ตีไม่ติด
ตุนอย่าขยับนะตุน
That was getting heavy.
นี่แน่โดนบอกว่า
ทำไม
อย่าขยับ
ทำไมโอ้โหไม่ขยับอ่ะ
ไอจอห์นโดมันเปิดตามั้งเราที่เราฟังจากนาซามาไม่รู้นาซามันมั่วหรือเปล่า
ไอ้โดไม่เห็นหรอก
โอ้ยโอ้ยใครเหยียบหลุมผมอะใครเหยียบหลุมผมอะ
กดอีโมดนะไม่เป็นไรมั้ง
ไม่ใช่ผมครับ
ถ้าใครด่าจอนโดนรู้เหรอ
ฮะ
โอ้ยไม่โดน
ผู้อยู่ไหนผู้
hitbox อย่างดีเลยเกม
อยู่ที่ไหนก็ได้เฮ้ยตุนขยับทำไมตุน
hitbox อย่างดีเลย เกม hitbox อย่างดีเลยตีไม่โดน เอ้ย เอ้ย
กูว่าใช่กูว่าใช่
เราแค่ วางปืนเฉย
นี่ไงวะเออโดน ตายมึงต้องตาย ไปไหน
เล็กไปวางข้างหน้าไปเล็ก
ไปไหน
กูวาง
สร้างที่ฮิวใกล้ๆกัน
ไม่ได้
มันใกล้สุดได้เท่าไหร่
นี่
ไม่โดน ไม่โดน
สีฟ้าอ่ะมันมีตรง
เอ้ย
ทำอะไร
สีฟ้าห้ามวางสีฟ้าวางไม่ได้ต้อง
ไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยช่วยกูด้วย
ไม่โดนวะ ทำไมมันตีไม่โดน hitbox เกม โอ้ย hitbox เกมหมู
เราวิ่ง
hitbox เกมอย่างโบนะครับ
เราวิ่งเรานี่วิ่งเลย
hitbox เกมอย่างโบเลย hitbox เกมอย่างโบเลย เอา
อะไรเนี่ยเฮนโด
เอ้ยไม่ตายวะ
เป็นเหรอ
เออนอกเฟซให้
มันไม่ตายวะเฮ้ยเออกูจะตาย
Hello excited Hello
โอ้
โอ้
excited
สวัสดีสวัสดี
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับพี่ชาย นะครับโอ้โหปืนอีก ที่อะไ
เกม
I am always your head
ร
อุ้ยมึงไม่เห็น quest ตรงนี้ได้ไงวะไอ้สัส
เฮโดเฮโดเฮโด
โอ้นี่อ่ะเจ๊ง
Keep up I'm too fast I'm too fast boy I'm trying <laughs> going
เออว่า
แสดูโชว์มังกร
on กองสองสอง เฮโดตามไม่ทันนะดิ
อะไรกันทำอะไรกันอันนี้ก็อีกตัว ทำอะไรโอ้ยไม่โดนเลย
เฮนโดมันจะแพ้แล้วอะเฮนโดกากเกินไปเปล่า
มันฟันไม่โดนอ่ะกู
เอ็งก็ตีไม่โดนตั้งแต่แรกแล้ว
เออ เออแล้วตีไม่โดนอ่ะมันตีไม่โดน
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ใครครับเนี่ย
นี่แน่โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว
อันนี้ใครครับเนี่ยครับ
ทำไมคนอื่นเขา
คุณ
ไหนวาง
ตียาก
ซาง
เลยวางเลย
มันยา
เลย
วางเลย
กวะ เริ่มแบบระยะไป
วางเลยวางเลย
ระยะ ตีแบบลงนั่งไป
ตรงนี้แหละที่โล่งๆปลอดภัย
เอ๊ะแปล
สร้างป้อมฮิวก่อนละกัน
โอ๊ยกดผิดไอ้เหี้ยเอ้าอย่างนี้ก็ตัวเอ๊ะ
ไม่โดนไอ้สัตว์
อะไร
อ่า
โอ้ยโดนตีโดนตีเจ็บจังเลยโอ้ย
โอ๊ ยไม่ทันผมเหนื่อย
โอ้ยเอ็งค่ะไอตีเราดิตีเราดิ
ไม่ตี
โอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยโอ้ย
โอ
เออ
หนึ่งวิหนึ่งวิเทนโดหนึ่งวิ
้ยชนะแล้ว
อย่างนี้ต้องอย่างนี้เลยโอ
โอ้ยโดย
้
ไอโดเอ้ยกากเกิน
การเหี้ยอะไรกูวิ่งเข้าไปจุ่มหน้าเลยแบบไม่ตีไม่โดน
รอฟ้างไงดูโอ้โห
เฮนโดไม่เปิด hitbox ไว้อะเฮนโดเอ็งจะได้รู้ไงว่าโดนไหม
ไม่ เราเปิดเราเปิดแล้วเราเห็นพี่บ๊อบแบบพี่บ๊อบแม่งไปด้านหลังเว้ย
ก็เอ็งวิ่งอยู่ไง hitbox ก็ตีไปอันนี้เดี๋ยวตีข้างหน้าไปนิดนึง
บูบูหรอ บูบูบู
แบบ มันต้องวิ่งไปแล้วหยุดตีหยุดแล้ววิ่งไปแล้วหยุดเหรอวิ่งไป
บูบูกลองกดทีวีครั้งหนึ่งดิ
ไหนมันมีอะไรวะ
มันจะปิดเหรอดิ
เนี่ยปุ๊บกดทีวีเด็ทีวีเออเหลือเลยอ่ะ
ทีวีเออเหรอแค่เนี้ยนะ
ไม่ได้
นั่นแหละ
เออแค่นั้นแหละ
แล้วก็จะไม่มีลูกหมูเด็ก
ฮะ
ใช่เหรอวะ
มีรูปหมูเด้งด้วยเหรอ
เวท เก็บตังค์ซื้อท่าเวทเดี๋ยวเวท
ใช่เหรอ
500
อีดีดาดีโดดีโดดีโดเวท
เออเออเออ
อีดีดาดีโดดีโดดี They are your
ใครอะกูเหรอ
เรียกว่าอีกแล้วโจดี้อีกแล้ว
ใคร
จอห์นโดอีกแล้ว
สาวคู่ละ
เอ้ย quest นี้ทำยากผมเล่นไม่เป็นด้วย
โอ้ยอะไร จอนโดรู แต่ผมทำเป็นไง
โคตร easy แก้ quest โคตรง่ายครับ
ทำไม่เป็นทำไม่เป็น ทำไม่
ทำ
มัน
เป็น
เป็นไง
ก็แค่ทำให้ครบไง
เออ
โอ้ยเจอจอห์นโด
quest มันแก้ง่ายจะตายนะโว้ยมันแก้นี้แก้ไม่ได้เหรอ
เหมือนจอห์นโดจะไล่ผมเนี่ย
หมูเจอควร เจอนาซาก็ขวด
อู้แหลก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 
ครับ เจอนาซาก็ขวดสิครับแล้วก็ตายไปเลยครับ
กดทำไม เดี๋ยวกูกดเองนะกดเองกูกดเอง
นาซาแตก
บูบูมาแล้วนะ
มันไม่มีหรอก
หนีไปไหน
เป็นไง
แกเองเพื่อน
ไม่โดน ไม่โดนพูดว่า
โอ้โห โคตรกาก
โอ้
อเล็กอย่าเลยสู้เรามันสู้ยากนะเว้ยเราจูเก่งเลยอเล็ก มันสู้ยากนะเว้ยอเล็ก เสียเวลานะอเล็ก
ตู้เดี๋ยวไปเข้ามาใหม่
เสียหรอกเลยบอก
เอ้ายังไล่ตรงนี้อีกเหรอ
อุ้ยติด ไปไหนละ
อ๋อ
เดี๋ยวเนี่ยอเล็ก มาดิมาดิอเล็กมาดิมาดิ
เออใช่
<laughs> ขึ้นไปแล้ว
ไปไหนแล้วพวก
มันไม่ใช่จอห์นโดนะ
เอาไว้
เราบอกแล้วไล่เรามันไล่ยากเล็ก
อ๋อ
อย่าเลย
เวสเสร็จแล้วเวสเสร็จหมดละ
อุ้ย
กูล่ะ
ตาตาตายคนแรกอ่ะ ต้นไก่
เดี๋ยวนะมันขึ้นได้ป่ะนะ
โอ้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
ไม่ได้
เออดีไปไหนจ้าสุดหล่อ
เฮ้ย
เอาตูดมาดิ
กูอยู่ไหน กูอยู่ไหน
เดี๋ยวเรามา
เอ้ยบอกเลยเหรอ
โอ้โหโอ้โหพลาด
นี่ไง
ต่อยพลาด
โอ้
นี่ไง
ต่อยพลาดอ่
โอ้โอ้
นี่ไงโหนี่เนี่ยไหนว่าเสียเวลาก็เสียจริงอ่ะ
า
เสียอยู่
โอ้ทำให้เวลาคุณทำไมวะพู
เอ้ย
เอาโดนด้วย
เต้นดีดาว
ใครวะเนี่ยโดเหรอ
อเล็กเลือดเหลือ 90โอ้โหเลือดเหลือโคตรน้อยอ่ะเองต้องฆ่าเลยขึ้นได้แล้ว
อะไรเรื่องละ10เหรอ
เออเลือดเหลือ10เลือดเหลือ10
10%เหรอ
10ลบ100
นะ
เอ้ย100ลบ10ดิ ถ้า10ลบ100มันจะเป็นติดลบ 90
สิบสบายเป็นลบ90นะพูมันลบ90นะพู
เออ
โอ้โหโคตรกากคนเนี้ย เห็นไหมเราโหดขนาดไหนโอ้ยเรามันเลือดเต็มอะ I am always your head เตอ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 
ไก่อร่อยมากเลยอ่ะโว้
จะหมดเวลาแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไก่อร่อยจัง
โอ้ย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 ้
โอ
อเล็กก็
เว้ยแต่ว่ามาดูเราดิโว้
กุยเกินอเล็ก
โว้เองแต่ว่ามาดูเราดิ
เป็น
เฮ้ยตัดภาพมาดูเราดิวะ
ไม่ค่อยชิว
เออ ไอ้ตุ้มๆนี่แหละเดี๋ยวมันมา
โอ้ยเดอะเรียวเกมสเตมิน่ากำลังใกล้ตาย
เรียบร้อยไป ไม่มามันจะมาอะไรไว้เจ้า
ปล่อยโอ้
พิซซ่าแมนตายแล้ว
จะตายทำไม
ตายทำไมเหรอพิซซ่าแมนมีสาม
เวลาเพิ่มเลย
เองตลก
จะจัดการเว้ย
แล้วตอนนี้เกต 11337กำลังยืนอยู่คนเดียว
แต่
แล้วจอห์นโดวิ่งมาข้างหลังแล้วเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าเขาจะรู้ตัวไหมเขาบล็อก
โคตรเก่ง
อะไรชน แล้วเขาก็ต่อย เรียบร้อยอเล็กโดนต่อย
โอ้ย เก่งโคตรเก่งโคตรเก่ง
เว้ย
คอมโบ
แล้วอเล็กข้างโดนต่อยแล้วข้าง
เว้ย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 
โอ้ร้านหน้าเล็ก
แล้วอเล็ก
เว้ยเว้ย
ตีไม่โดนสักทีโอ้ยตีอเล็กตีโดนแล้ว แล้วอเล็กมันจะฆ่าได้เพราะว่าเขาไม่มี stamina เฮ้ยแล้วเขาบล็อกได้อเล็กเลยแพ้เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอย่าขยับอย่าขยับ
อะไรครับเนี่ย
Don't move
30วิมันไม่ทันหรอกกู
โอ้ยเกโซฮาเซเ
ต้องไล่ต้องไล่ต้องไล่เฮนโดเฮนโดมันจุงไม่เก่ง
19นะ18
15วิก็ทันอเล็ก เปิดเปิดเปิด
inbox ไหม
เอาไปล็อกไปตุนละ
เส้นทิเตอร์เรียบร้อยไม่ทันแล้ว เวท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 
ไปไหนเล็ก เล็ก
โอ้โห
ขอเช่าพี่ไม่จุกต่างเว้ย
Survival win อะ
วิ่งตามตูดเลย
แต่กูได้พูน่ะ
เก่งโคตรเก่ง
เออเก่งเก่งเก่ง
อะไรจะฆ่าเราทำไมวะเราจะเอาเงินเราจะเอาเงิน
ได้พู
เออ
ไม่ให้เงิน
คนหิวเงิน
ขอ50 บาท
พู
มันไม่ทำ quest ไงถ้าเองไม่ทำ quest เองก็แบบ ไม่ได้ตังค์ไงบุ๊
นึกว่าพูเก่งเกินไงเดี๋ยว late game มันจะแบบจูเก่งเกินเดี๋ยวฆ่าไม่ได้
ล่าเรามันเสียเวลานะเล็ก
อีกขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ยมันเล่นเกมบุ๊
เราว่าทูไทม์น่าจะเหมาะกับเรามากกว่า
กูอยู่กับลักกี้
เล่นเกมจริงๆ เพราะว่าเองจะดูกันเปล่าว่าเอาเข้าไปแล้ว ก็โดนแล้ว
โอ้ยพูเหรอไอ้เหี้ย
มามาตืด
เกมว่า
ไม่เก่งว่ะ
ตืดเราคือมิสเตอร์โวโชเว้ยมันไม่ใช่ครูคิด
นี่ นี่มันคนที่กินไก่ที่สุดนี่หว่า
เดี๋ยวครูคิดไอ้เหี้ย
แต่เดี๋ยวเจอตรงนี้วางไว้ก่อนแล้วกัน
From the skin to the ring to the pen
โอ
สวย้สวย
ย มาดิ
คุ้มจัดคุ้มจัดอะ คุ้มจัดอะ
บอกเลย บอกเลยว่า คุณคิดมานี่ก็
ก็ฟันด้วยนะโด
ไปได้
โดนไม่ฟันนะโดนะมันจะตายได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยตีไม่โดน ขนาดอยู่ใกล้ขนาดนี้ยังตีไม่โดน โอ้โหแม่งตี
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
โอ้
ไม่โดนขนาดนี้เราพอเลย
ครับพี่กูคิด ครับครับพี่ ครับพี่
เอ๊ะมันตีไม่พังเนี่ยเหรอ
เฮ้ย
จอนโดมาตีเดียวพังเลยนะพู
ครูคิดตีไม่พัง แล้วอย่างเยอะอย่างเยอะ
เจสันก็ตีครั้งเดียวไม่พัง
แล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่างเยอะ ฟันไปหนึ่ง
ไม่โดนด้วย
พุ่งสับใครสักคนหนึ่งไป
อะไรกู โดนกูโดนกูกูรอ
นี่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  มานี้มานี้มานี้
ขออนุญาตเสก
มานี้ โอ้ยลูกน้องอีกแล้วอะไรอะไร
แล้วก็พังเซนที่
น้ำอีกมา
สวัสดีพิซซ่าแมน พิซซ่าพิซซ่าบอยพิซซ่าบอยพิซซ่าบอย
ไม่โดนกูแทนไอ้เหี้ย มาแล้วมาแล้วอ๋อ เอาไม่โดนโอ้ย hitbox ดีมากเลยครับพี่ยาย
เรียบร้อยอยู่ข้างหลังเว้ยแล้วอยู่ข้างหลังเว้ย
hitbox ดีเกิน
พังป้อมฮิว
กูฟันเต็มเต็มหน้าเลย
ไม่โดนเฮนโดเราอยู่ข้างหลัง hitbox มันไม่โดนสับไปก่อนเลยหนึ่ง
แต่เราเห็นไอ้ผี
มานายก็
ที
ด้านหน้าเราอ่ะ
ซูเปอร์แมน
เราเห็นไอ้ผีด้านหน้าเราแบบฟันไปปุ๊บเอ้าไม่โดนบล็อกไม่อยู่
เพราะเราไปอยู่ข้างหลังแล้ว
เดี๋ยวพูดเจอเดี๋ยวพูดเจอเดี๋ยวพูดเจอ ข้าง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 กูพิซซ่ากูพิซซ่าพิซซ่า
เฮ้ย
อะไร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 
กูก็
กินพิซซ่าทำไม
อ่าอ่า อ่า
สับตีไปหนึ่ง
ให้มาน้ำหมดว้ายกูจะ
มันตียากแต่ว่าไอ้โคคิดเนี่ยเจสันตีง่ายกว่าเยอะเลย เอ
อีบอกโคตรเฮียเลย
อ
ไงพูดเป็นไงสเต็ปเล็กเอ็กไซตี้
เจสันตีโคตรง่ายเลยนะ
กูคิดไม่ใช่เหรอกู
hitbox มันใหญ่อะ
คิด
โคคิดมันตี
เดี๋ยวผู้อาจจะใช้ท่าซูเปอร์แมนผู้อาจจะใช้ท่าซูเปอร์แมน
ใกล้อะ
ไปแล้วก็ท่าซูเปอร์แมนไม่โดน
รี stamina ครับ วิ่ง110
ครับครับ ครับสู้พิซซ่าแม่หรอกคนขายพิซซ่าเจริญเพราะมีรถขับ เอารถออกมาเอารถออกมา มึงจะวิ่งแข่งครูคิดทำไมวะมึงแบบ
ครับกูพี่
มึงเนี่ยหลบโหด
ไม่แข่งกันหรอก
หลบอย่างโหดเอาหลบโอ้ย
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วและเอาแล้วเอาแล้ว
หลบ เป็นไงคนที่โหดเกินหลบหลบรัวๆ
ไม่ดีแล้ว เล่นโคคิดไม่เข้ามือ มันตียากอะ
แล้วพูจะคิดทำไม ถ้าคิดมันใช้สมอง กูต้องแบบว่า โนคิดเว้ยที่จริงมันชื่อโนคิดเว้ยจะได้เก่ง
เราต้องรี stamina
เอา
ใช้ท่าซูเปอร์แมนมันช่วย
พูก็บิน
เคลื่อนที่โดยไม่ต้องใช้ stamina
เอาละครับจังหวะนี้ผู้ได้เจอคู่ปรับนะครับพิซซ่าเสื้อแดง
เฮ้ยมันตียากจริงนะเนี่ย
ซึ่งฟันไม่โดน
โอ้ยแม่งตีอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
กูแม่งตีหัน ยาวเลย
อุ้ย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 พิซซ่าติดเอาโหเรียบร้อย
สวย
อุ้ยเหี้ยเป็นมันคิดด้วย
มี medkit ซะด้วย
ตีแบบ หันหน้ายังไงวะ
ไอ้ตุนนึกว่ามึงไหวไอ้ตุน
แล้วสะบัด
มีขนาดนี้มีเป็นกองทัพขนาดนี้
มา
มันใช่ท่าไอ้มันเสกลูกน้อง
ไหน พิซซ่าเดลิเวอรี่ ไปทางไหน ขยับสิเฮ้ย
<laughs> กูรู้ได้ไงอ่ะ ยิงมัน
ตี ตี
นี่ เบิร์ด
เรียบร้อย
เบิร์ดกันโหลก
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพิซซ่าเถื่อนจัด แล้วดื่มแล้ว
บอกจริงก็อ่ะ
โอ้โดนเผาตายด้วยไอ้ตุน
เราตาย
เหลือตุน
ตุนสร้างเสร็จ
อ่า
แล้วตุนเป็นแค่
แล้ว
engineer เองไม่รอดแล้วตุน ไอ้คิดว่า engineer จะหนีรอดเหรอ
ไอ้ตุนมึงต้องใช้สเต็ปเดียวกูแล้วแหละหลบแบบดิจิตอลดิจิตอล
เออหลบดีมาก
เออหลบดีมาก
หลบดีมาก
มึงต้องเค้นเว้ยเอ้ยบูล็อกมึงกากนี่หว่า
ผมไม่มีเวลาให้กินนี่เลยอ่ะ
ไอ้ตุนบูล็อกมึงโหดเปล่าตุนบูล็อกโหดเปล่าใช้สบูล็อก
เฮ้ยผูอย่าผลักอะดิผู
ไอ้ตุนไอ้ตุนกระโดด
อย่าผลักอะดิ
ว่าเรา
ไอ้ตุนกระโดด
นี่พี่แจ๊คไงพี่แจ๊คโอ้ย
มาแล้วใช่ไหม
อยากแรงเลยอยากแรงเลยโอ้ย
โอ้โห
แจ็คโอ้ยพี่แจ็คโอ้ยเออ
เรียบร้อยล่ะ
โอ้
ตุนอย่างไก่อ่ะไอ้ตุนอย่างไก่อ่ะ
ไก่อะไรอยู่ใช้วินนะ
สู้กูไม่ได้ กูสู้ไม่ได้หรอก
<laughs>
ไม่เองรู้ไหมเองทำไมเราถึงเองบอกไก่เองกินน้ำแล้วเองขันหน้าใส่กูทำไมวะ
ต่อไปอาแฮมอาแฮมเล่นตัวอะไรเอ่ย เล่นจอห์น
โอ้
ไอแอมเล่นไอแอ
โด
30 บาท
มเล่น
เพราะเนี่ยเราไม่เล่
ไอแอมเล่น
นเกตแน่นอนเราเล่นทูไทม์ดีกว่า
ตู ไอแอมเล่นตู
เล่นทูไทม์น่าจะดีกว่า
โอ้
โอ้ยหาเจ้าหามันเหมือนว่าไก่ตลอดเลย
ย ดูดิเขาทำอะไรกันวะ
โอลีก็อดโคตรสว่าง เห็นแล้วเพลียออกมาดีกว่า หา emote ไหนดีๆดีกว่า
การเต้นสุดประมาณไม่รู้นี่อ้าว
โอ้ยตุนใจอันนี้
I'm all your อะไรไม่รู้
อ่านดื่มด้วย
โดดเด
จอห์นโด
กะก็จะซื้อครูคิดแต่แม่งตังค์ไม่พอเดี๋ยวขาด30 บาท
อยากคิดไอ้ตุน
ครูคิดนะ
คิดมันใช้สมองถ้าคิดมันใช้สมอง
โอ้แหลกแหลกแหลก แหลกอ่ะ
คิดแบบคนคูล
แหลกอ่ะ
เกแล้วแบบว่า ถ้าคิดอ่ะมันจะ
คนแหลกอ่ะ มันแหลกอะไรอ่ะ
ไม่โหด ถ้าไม่คิดมันจะโหดเพราะว่าเอ้ยถ้าคิดอะโหดกว่าถ้าเป็นจอมโจรคิด
นี่
แปลว่าหลบเก่งไง
มันแหลกอะไรอ่ะ
หลบ
อืม
หลบทำไมอ่ะในเมื่อมันเป็นฆาตกร
คนแหลกคนแหลก
จำไว้นะน้องพี่มันตัวตึง ตึงอะไร
เออมันแหลกอ่ะ
อ่ะแล้วเจอตุนแล้วเจอตุน
งาน
โอ้โคตร
แล้ว
ตาย
แหลกเลย
เอา quest มาให้กูทำเอา quest มาให้กูทำ
เว้ยมั่งเนี่ย เจอ
quest โหเว้ย
อ่า
เจอแป้ง
โว้โว้
เจอ quest ก็ต้องเจอ
โอ้
monster ไอ้เหี้ย
โว้
โอ้ยตุนตาบอดอ่ะไม่เห็น
ไม่เจอ
โอ้ตุน
กู
monster ไอ้เหี้ย
ตี ไม่โดนอ่ะตุนกากเกินโอ้ยกากเกิน
ไม่เจอ quest แล้วเจอ monster กูไม่ได้เจอ quest แต่กูเจอ monster อะตอนเนี้ย
ตุนกากเกินตุน
ปล่อยอะไรอุ้ยแหลก รออะไร
โอ้ตุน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 โดน
เดี๋ยว
ใครบ้างโดนใครบ้างตุน
ไม่โดนเลย
โดนโดนโดนใครไม่รู้
โอ้โหตุนตีโดนใครบ้าง
ปั่นก็ไม่โดนโอ้โหปั่นก็ไม่โดน
เรียกมัน ดับเบิลว่าวไอ้เหี้ยฟันทะลุไม่ได้
โอ้ยแหลกอ่ะ
ว้าว โอ้ยพิซซ่าพิซซ่า
โอ้ยโดน damage เยอะนะเนี่ย
พิซซ่าพิซซ่าเราเจอพิซซ่า
มาเดี๋ยวตุนมาเดี๋ยวตุนนี่ก็ไม่เท่าไหร่
อุ้ยแหลกแหลก
โอ้ยตุนถ้าวิ่งทางอันนี้ไล่ใครไม่ทันนะเว้ยตุน
โอ้ย เราแรกไอ้ผู้เอ็งเห็นเราเดินไหมเนี่ย
ให้วิ่งช้าอะไรตีใครไม่โดนนะตุน
เจอพิซซ่า เฮ้ยใครก็ได้มาเก็บพิซซ่าดีอ้าว
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่ไล่พูละให้ไล่ผู้หน่อยดีกว่า
โอ๊ย
ชนชนชนโอ้โหตีใครโดนบ้าง
ปล่อยไร ฟันก็ไม่โดน
ก็ว่าวเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
ยิงเลยยิงเลย
โอ้ยฟัน
โอ้ย ตีแรงจังวะ
ใครจะเดินก็เดินตรงเนี้ยไอ้ดิ
ไม่เดิน
ฮะ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่แล้วโอ้โอ้โอ้หลีชิ
เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว
แปลงร่าง
กูเปลี่ยนร่างแล้วกูวิ่งเร็วมาก
<laughs> แปลงร่าง
เปลี่ยนร่างแล้วกูวิ่งเร็ว
<laughs> เลือด40โอ้โห
ตีครั้งเดียวก็ตายแล้วไอ้สัตว์
เลือด 40
หมายถึงกูเนี่ยไอ้สัตว์
เราเลือด40อะจอห์นโดตีเท่าไหร่วะ
สวยพิซซ่า
โอ้ยมึงไม่ออกมาวะมึงไม่เดินมาวะ
<laughs> อุ้ย
วะกูวะกูวะ
13 12 11 10 9ตุนจะฆ่าใครได้ไหมเนี่ยตุน
เอาเร็วกูเอาแล้ว
บิดกูบิดไอ้ตุนกูบิดไอ้ตุนกูบิดกูบิด
มุนแรง ไอ้เหี้ยเลยวิ่งเร็ววิ่งเร็วโคตรเจ๋งเนี่ย
บิดกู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 บิด
<laughs> เรียบร้อยฆ่าใครไม่ได้สักคน
กูบิดกู บิดคำน้องบิดคำน้อง
โคตรเจ๋ง
บิด
โคตรเก๋แล้วกูไม่ได้ตังค์ไอ้
<laughs> ไม่ได้ตังค์
ดีแล้วตูนไอ้ตุน ดีแล้วดีแล้ว
เออไม่ได้ตังค์อะดีแล้วนะตุน เราปิดคลิปเราปิดคลิปเลยเดี๋ยวา
อยู่ไหนก็รอใช่ไหม โอ
เอ้ย้ เฮ้ยปิดคลิปเฮ้ยปิดด้วยครับปิดด้วย FC ครับ FC
โอเคครับก็สำหรับ
FC ครับ FC ครับเฮ้ยทำไมมัน
โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ ก็เกมนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันสนุกมากแล้วผมก็มันติดอยู่ช่วงนี้ ผมก็เลยมาอัด เกมนี้ผมนั่งเล่นมาทั้งวันแล้วนะผม <laughs> คือผมนั่งเล่นมาทั้งวันแล้ว คลิปนี้ผมอัดไปประมาณครึ่งชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆครับ ก็ สำหรับเกมนี้ผมให้9เต็ม10นะครับ Pillar Chase อาจจะทำดีกว่าหน่อย เพราะตอนนี้เกมยังเป็น P ยังเป็นอัลฟาอยู่ ซึ่งถ้าเกมเต็มมาเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้เยอะเลย คือตัวละครให้ทำมันน้อย เอ้ยให้ตัวละครให้เล่นมันน้อย คอนเทนต์ที่ให้ทำมันก็น้อยเหมือนกัน ผมเลยคิดว่ามันยังแบบ อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ผมเปลี่ยนใจแล้ว8เต็ม10 <laughs> ผมว่า8ประมาณ8เต็ม10ครับเกมนี้สนุกก็ลองดูกันได้นะครับ คือคอนเทนต์ช่วงนี้มันน้อยอยู่ ถ้าเกิดเกมเต็มมาเมื่อไหร่ผมว่าสนุกมากแน่นอน ผมจะเปลี่ยนจาก8เต็ม10เป็น10เต็ม10 <laughs> ตอนนี้คือคอนเทนต์มันน้อยไปหน่อย พวกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีเป้าหมายในชีวิตเท่าไหร่ นอกจากหนีผีแค่นี้ แล้วก็ หานี้มัน โอเคก็ สำหรับ คลิปนี้เนี่ยก็คงลาไปก่อนครับ ก็ถ้าเกิดชอบเกมนี้เนี่ยหรืออยากให้ผมเนี่ยอัดเกมนี้อีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์และกด กระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย